ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรเด็กตัวจิ๋ว วันนี้เรามีข่าวร้ายๆนิดนึงนะคะ นั่นก็คือน้องมรกตป่วย วันนี้เราเพิ่งรู้นะคะ เริ่มแสดงอาการตอนเช้า แบบตอนเย็นกลับมาดูนะคะ ขี้เหลวเลยค่ะ ก็เลยพาน้องไปหาสัตวแพทย์นะคะ สัตวแพทย์บอกว่าอาการที่น้องเป็นนั่นก็คือน่าจะเกิดออก เกิดความเครียดและเชื้อโรคก็เข้าไปในร่างกายเกิดความเครียดโดย ย้ายบ้านเยอะค่ะ <laughs> รู้ว่าไปซื้อมาแล้วก็มาย้ายน้องก็เกิดความเครียดค่ะ วันนี้เลยไปหาสัตวแพทย์น้องเลยได้ยามาค่ะ เราจะมาให้ดูยานะคะ อันนี้คือ กูลโค้ดนะคะ ส่วนอันนี้คืออะไรนะแม่
ยาปฏิชีวนะ
ยาปฏิชีวนะนะคะ ส่วนอันนี้จะให้น้ำน้องนะคะ แต่ที่เห็นสีแดงๆคือน้ำใส่วิตามินนะคะ หมอเขาให้มาต้องให้รับประทานนะคะ โอ้ยน้ำไม่สนนะ เดี๋ยวจะหายแล้ว งั้นเรามาเริ่มป้อนยากันเลยค่ะ น้องนะกินยายากมากเลยค่ะ กินนะกินนะ พอเราจะป้อนยาน้องนะคะ ให้ลูบหัวน้องด้วยนะคะ
กินนิดนึงจะได้หาย
กินนะนะนะ
เออ กินปะ
นะ
กินได้ไหม
นะกินนะกินนะ นี่น้องเอ้ย น้องดื้อมากเลยค่ะ นะกินหน่อยนะ
กินได้ไหม
หน่อยนะ
กินได้ไหม
ไม่ยอมกินเลยค่ะ หันสะบัดหน้าหนี อุ้ยอุ้ยอุ้ย เราต้องดูหัวนะคะเพื่อ
อันนี้ งัดปากเขาขึ้นนิดนึง งัดปากเขาขึ้นนิดนึง
ไม่ยอมอ้าเลยค่ะ
งัดปากงัดปากนี่นี่แม่งัดปากอ่านั่นนั่นหัวเขาไว้
นะคะ
เอ๋นั่นนั่นหัวอ่างัดปากนิดนึงอ่ะเรากดกิน นิดนึงจะได้หาย
น้องจะได้หายนะ
อึบอึบอึบ
อึบ อึบกินกินกิน
นั่นนะ
ไอ้ ค่อนข้างดื้อเลยนะคะเนี่ย
แสดงว่าจะหายแล้วเนี่ยดื้อเนี่ย
กินหน่อยนะขอร้อง
นิดนิดนึง
เบี่ยงหาเลยนะคะ
นี่ อืมนี่อ่า อึ๊บ <laughs> ได้แล้วอ่ะได้แล้ว
เก่งมาก
อ่ะ อ่ะทีนี้กินน้ำนะ
ใส่สลิงด้วยนะคะ
อืมใส่สลิงอันไหนอันนี้ไหมอ่ะ
เออใช่เอยอันนี้ค่ะอันนี้ค่ะ
อ่ะอันนี้ เนาะน้ำมา
เฮ้ยน้องแข็งแรงมากเลยนะคะ
นี่ อ่ะเริ่มเริ่มดีขึ้นอ่ะ ให้แม่ นะคะก็ใช้ ดูดขึ้นมาอ่ะเอา
ดูได้ไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะกินน้ำนิดนึง
น้ำจิบจิบน้ำนะ
กินน้ำนิดนึงมา น้ำวิตามินบี
เอ้ย
จะได้แข็งแรง
กินน้ำหน่อยนะเออเออ
ต้นหอมกดหัวสิ
อืม
อ่ะเนี่ยเอา ดันมาทางนี้อ่ะ หัวขึ้นหัวขึ้น
อุ้ย
อ่า กินละกินละ
กินหน่อยนะจะได้หายเร็วๆ
กินละกินละ อ่ะ กินละ เริ่มกินละ เออกินละเก่งมาก
เก่งมากเลยมรกต
อ่ะกินละ
สู้ๆซ่าซ่าปันทังกาปันทังกี้
โอ้โห
สู้ซุยซุยปันทังกี้ปันทังกา
อืม
คุณหมอให้คำแนะนำดีมากเลยค่ะ
อ่ะ อ่ะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะอ่ะกดหัวน้อง กดหัวน้อง
ดูน้องนะคะ
อ่ะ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  กดอ่ะ เอออ่ะเดี๋ยวกดโอ้โห
โอ้
โอ้โหอ่ะหนึ่งอีกนิดนึง อืม หนึ่งนิดนึง
อย่ากดหัวน้องเลยนะคะให้น้องแบบหันมาเฉยๆนะคะให้น้องค้างไว้
อ่า
ไม่เป็นไรนะ
เห็นไหม
ขอชี้ชื่อหน่อยค่ะ
ชุบไม่ได้ไว้ตรงนี้ อ่ะนี่อ่ะ
ถ้าเริ่มเลยนะคะก็ควรเช็ดปากน้องนะคะ
หนึ่งอ่ะนี่คุณโค้ดนิดนึง
ทุกคนนะคะ ตอนนั้นที่
อ่ะคุณโค้ดนิดนึง
คุณหมอให้กินไปนะคะเริ่มร่าเริงขึ้นเลยค่ะ
อ่ะ คุณโค้ดนิดนึง อ่ะคุณโค้ดนิดนึงอันนี้เขาจะ
อืม อืม
เอ่อใช้งานได้เลยนะคะก็ทำให้เขาแข็งแรงขึ้นอ่ะหนึ่งคุณโค้ด
อืม กูโค้ดหน่อยนะนะคะน้อง
โค้ดอันนี้หนึ่ง
กินหน่อยนะจะได้หายนะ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 
อ่ะ ต้นหอมจับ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 ล็อกคอไว้ดิ อืม เอออย่างนั้นนะ อ่า
นิดนึงนะขอร้องนะหงโยก
นิดนึงนิดนึง
เอาละกดนะชู่ๆเดี๋ยวถ้ากินได้เดี๋ยวก็จะหายแล้วนะ
นิดนึง อืม นิดนึงนิดนึงไอ้นิดนึง นิดนึงนิดนึง
สู้สู้สู้อีกนิดนึงนะ
อืม นะนะ อืม
นี่นะคะคุณหมอว่าถ้าสามวันยังไม่หายก็ไปพบคุณหมออีกค่ะ นะนะนะหงโยก กด กดกด สู้ๆนะเป็นกำลังใจให้
อ่า อ่ะโอเค แล้วยาสีชมพูนี้ก็คือไม่ถึงว่าจะให้วันละหนึ่งครั้งนะเนี่ยตอนนี้
ใช่ค่ะคุณหมอให้มา
ยาปฏิชีวนะอ่ะ ก็คือจะให้วันละหนึ่งครั้ง จากนี้แล้วก็คุณโค้ดคุณโค้ดก็ จะให้ ถ้าหมดแล้วก็คือไปขอคุณหมอใหม่ได้นะ อันนี้ก็
น้องบอกว่าแล้วถ้าผมหายนะครับผมจะมาแจ้งให้ทราบนะครับ
อืมถ้าหายแล้วก็เดี๋ยวเจ้านี้นะแต่ว่าตา
อวยพรให้น้องหายไวๆหน่อยนะคะ
อืมแต่เขาตาใสนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมตาสดใสนะ
ใช่ค่ะ แค่ท้องแค่เครียดเฉยๆค่ะ
อืมแต่ตาสดใสนะอ่ะ
ใช่
เช็ดหน่อยเช็ดหน่อยเช็ดหน่อยจะได้ไม่เปียก แต่ว่าคุณหมอก็จะต้องให้เขาอยู่ในที่ที่ แสงนะคะอ้าวกินอะไรเนี่ย มีแสงนะ
อืม
เดี๋ยวต้นหอมก็จะต้องเอาข้าวกับน้ำมาไว้ให้เขาหน่อย
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วก็เดี๋ยวอันนี้
ใช่ค่ะหมอบอกว่าต้องให้อยู่ในที่ที่มีแสงนะคะเพื่อให้ร่างกายน้องอบอุ่นขึ้น
อ่าก็คืออ่ามาอบด้วยไฟ
หลอดไฟ
ก็คือ ถ้าแสงไฟ แสงไฟอย่างเงี้ยคือความร้อนจะทำให้ร่างกายของนกนะคะคือต่างกันกับเราถ้าถ้ามีความร้อนเขาจะหายป่วยได้เร็วขึ้นนะคะ แต่ว่าก็ต้องดูด้วยว่า
โอ้โอ้โอ้
มันร้อนเกินไปหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องปล่อยให้เขาพักผ่อนก่อนนะคะ
โอ้ โอ้โอ้ไม่นะไม่นะ
อ่าเดี๋ยวเราจะมาอัปเดต อาการน้องนะคะน้องมรกตนะคะไหนไปบ๊ายบายพร้อมกับ
บ๊ายบายบ๊ายบายหน่อยครับบ๊ายบายนะเดี๋ยวหายเร็วๆนะเดี๋ยวจะมาแจ้งฮะ
พี่ต้นหอมเลยค่ะ อืม
บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ น้องมรกตและหนูด้วยนะคะให้ทำคลิปต่อไปและให้น้องมรกตหายเร็วๆนะคะใช่ฮะอย่าลืมกดใจอย่าลืมดูอย่าลืมติดตามด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ผมหายเร็วๆสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามนะบ๊ายบายนะคะ
เมื่อกี้